กร ชาวนาผู้ปลูกข้าวนะคะ วันนี้คณะรัฐมนตรีก็เห็นชอบโครงการประกันรายได้ 2 โครงการก็คือประกันรายได้ให้แก่ชาวสวนยางพาราระยะที่ 2 แล้วก็ เกษตรกรผู้ปลูกข้าว ซึ่ง 2 โครงการนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรทั้งหมดเนี่ยโดยประมาณ 2.9 ล้านคนนะคะ โดยแบ่งเป็นเกษตรกรชาวสวนยาง 1.8 ล้าน ครัวเรือนนะคะ 2.9 ล้านครัวเรือนนะคะ ในส่วนของโครงการประกันรายได้ชาวสวนยางพาราเนี่ยก็จะมี 1.8 ล้านครัวเรือน แล้วก็ในส่วนของ ประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวเนี่ยก็จะอีก 1.1 ล้านครัวเรือนโดยประมาณนะคะ ซึ่งต้องทบทวนนิดนึงว่าในรอบปีการผลิตปี 2562/63 เนี่ยรัฐบาลได้ดำเนินการโครงการประกันรายได้ครบไปแล้วพืช 5 ชนิดนะคะ ก็คือมันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ยางพาราและข้าว ซึ่งในรอบแรกเนี่ยก็เป็นการสร้างความมั่นคงความแน่นอนในเรื่องรายได้เนี่ยให้กับเกษตรกรผู้ปลูกพืช 5 ชนิดนี้เนี่ย 7 ล้านกว่าครัวเรือนนะคะ แล้วก็ในรอบปีการผลิตรอบที่ 2 คือปี 63-64 เนี่ยที่ผ่านมาก็ได้อนุมัติโครงการประกันรายได้ไปแล้วให้กับพืช 3 ชนิด ก็คือมันสำปะหลัง ปาล์มน้ำมัน ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ และมาในวันนี้ก็อนุมัติให้กับพืชอีก 2 ชนิดนะคะ ซึ่งนอกจากในส่วนของโครงการประกันรายได้แล้วเนี่ยก็ยังมีโครงการคู่ขนานให้กับในส่วนของทั้งยางพาราแล้วก็ชาวนาด้วย ในรายละเอียดก็มีดังนี้นะคะ คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 2 วงเงิน 10,042 ล้านบาทนะคะ เพื่อเพิ่มรายได้และสร้างความเข้มแข็งให้แก่เกษตรกรชาวสวนยางในช่วงการระบาดของโรคโควิด -19 นะคะ ซึ่งจะครอบคลุมเกษตรกรชาวสวนยางกว่า 1.8 ล้านครัวเรือน เป็นพื้นที่ปลูกยางพารากว่า 18 ล้านไร่นะคะ โดยเกณฑ์ในการจ่ายเงินประกันรายได้ในครั้งนี้ก็ยึดตามหลักเกณฑ์เดิมเช่นเดียวกับรอบที่แล้วค่ะ ก็คือประกันรายได้ยาง 3 ชนิด 1. ยางแผ่นดิบคุณภาพดีที่ราคา 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด ที่คุณภาพยาง DRC 100% ราคา 57 บาทต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วยที่ DRC 50% ราคา 23 บาทต่อกิโลกรัมนะคะกำหนดปริมาณผลผลิตยางที่จะประกันรายได้นะคะ ผลผลิตยางแห้งหรือยางแผ่นดิบคุณภาพดีนั่นเองจำนวนไม่เกิน 20 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือน และในส่วนของผลผลิตยางก้อนถ้วยที่ DRC 50% ก็จะจำนวนไม่เกิน 40 กิโลกรัมต่อไร่ต่อเดือนนะคะ เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจะต้องขึ้นทะเบียนกับการยางแห่งประเทศไทย เป็นสวนยางอายุ 7 ปีขึ้นไป ที่เปิดกรีดยางไปแล้ว รายละไม่เกิน 25 ไร่นะคะ กำหนดส่วนแบ่งรายได้ระหว่างเจ้าของกับคนกรีดยางก็คือเจ้าของ 60% แล้วก็คนกรีดยาง 40% ค่ะ ระยะเวลาของโครงการก็คือเดือนกันยายนปี 2563 ถึงกันยายน 2564 ซึ่งจะเป็นช่วงเวลาของการประกันรายได้ตั้งแต่เดือนตุลาคม 63 นี้ถึง 1 มีนาคม 64 นะคะ ซึ่งระดับราคายางในช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาก็ขยับตัวสูงขึ้นแล้วก็สูงกว่าราคาที่รัฐบาลประกันไว้ที่ 60 บาทนะคะ แต่อย่างไรก็ตามเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรผู้ปลูกยางพาราว่าจะมีรายได้ขั้นต่ำที่อย่างน้อยที่ยางแผ่นรมควันคุณภาพดีเนี่ยที่กิโลกรัมละ 60 บาทเนี่ยรัฐบาลก็จะเดินหน้าในเรื่องโครงการประกันรายได้ แล้วก็มาตรการคู่ขนานอื่นๆด้วยนะคะ ในส่วนของโครงการคู่ขนานนะคะที่จะเป็นการสร้างเสถียรภาพราคายางพาราเนี่ยโครงการแรกค่ะเป็นโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์นะคะวัตถุประสงค์ของโครงการนี้ก็คือเพื่อบรรเทาผลกระทบของเกษตรกรจากโควิด -19 ช่วยให้เกษตรกรชาวสวนยางขายไม้ยางพาราได้ในราคาที่เป็นธรรม และก็เป็นการสนับสนุนการลดพื้นที่ปลูกยางพาราตามนโยบายของรัฐบาลด้วย เป้าหมายของโครงการนะคะก็ตั้งไว้ชัดเจนเลยคือว่า 1. ผู้ประกอบกิจการไม้ยางและผลิตภัณฑ์สามารถดำเนินธุรกิจต่อไปได้80% 2. กระตุ้นการโค่นยางจำนวน 400,000 ไร่ และดูดซับไม้ยางจากการโค่นจำนวน 12 ล้านตันนะคะ ราคาไม้ยางที่คาดหวังไว้ก็คือเฉลี่ย 1,300 บาทต่อตันค่ะ การดำเนินโครงการนะคะก็จะมีทั้งธนาคารพาณิชย์แล้วก็สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่จะสนับสนุนสินเชื่อแก่ผู้ประกอบกิจการไม้ยางแล้วก็ผลิตภัณฑ์ค่ะ ระยะเวลาการดำเนินโครงการก็จะเริ่มตั้งแต่ตุลาคมนี้ถึงกันยายนปี 2565 โครงการที่2นะคะคือโครงการพัฒนาศักยภาพสถาบันเกษตรกรเพื่อรักษาเสถียรภาพราคายางและโครงสร้าง มูลค่ามูลภัณฑ์กันชนรักษาเสถียรภาพราคายาง เป็นการขยายเวลาชำระคืนเงินกู้ของทั้งสองโครงการนะคะนี้เป็นแค่ขยายระยะเวลาให้กับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ขยายเวลาชำระคืนเงินกู้ออกไปเป็นวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2566 จากเดิมวันที่ 31 พฤษภาคม 2563 นะคะ โครงการที่ 3 เป็นโครงการสนับสนุนสินเชื่อผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์ยางวงเงินรวม 25,000 ล้านบาท ก็จะยังคงใช้วงเงินเดิมนะคะ แต่ว่าเป็นการปรับปรุงหลักเกณฑ์และวิธีการดำเนินโครงการ เช่นให้สินเชื่อแก่ผู้ประกอบการโดยธนาคารพาณิชย์หรือธนาคารของรัฐนะคะ ได้ทุกธนาคารจากเดิมที่กำหนดให้เฉพาะธนาคารพาณิชย์เท่านั้น 2. ให้ผู้ประกอบการที่ได้รับสินเชื่อทุก 1 ล้านบาทจะต้องเพิ่มปริมาณการใช้ยางในประเทศเป็น 2 ตันต่อปีในปีการผลิต 2563 จากเดิมที่กำหนดในปีที่ 1 และปีที่ 2 ของการลงทุนต้องเพิ่มเป็น 2 ตันต่อปี ส่วนปีที่ 3 เป็น 4 ตันต่อปีนะคะ แล้วก็การยางแห่งประเทศไทยจะต้องตรวจสอบการใช้ยางของผู้ประกอบการเป็นรายปี ในปีการผลิต 2563 จากเดิมเนี่ยที่กำหนดเป็นเพียงแค่รายเดือนเท่านั้น โครงการที่ 4 ค่ะ คือโครงการสนับสนุนสินเชื่อเป็นเงินทุนหมุนเวียนแก่ผู้ประกอบกิจการยางหรือว่ากิจการยางแห้งนั่นเองนะคะ วงเงิน 20,000 ล้านบาท อันนี้ก็เป็นวงเงินเดิมค่ะ แต่ว่าเป็นการเพิ่มกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบกิจการยางแห้งในสถานการณ์ที่โควิดระบาดนะคะ ซึ่งโครงการนี้เนี่ยรัฐบาลก็จะชดเชยดอกเบี้ยในอัตราตามที่จ่ายจริง แต่ว่าไม่เกิน2% ต่อปีค่ะ ในส่วนของโครงการประกัน รายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะ ก็จะมี 3 เรื่องที่เกี่ยวข้องด้วยกันก็คือ ในส่วนของการอนุมัติโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวรอบปี 63/64 นะคะ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ย ทางกระทรวง พาณิชย์นี่ก็จะทำเรื่องเบิกจ่ายตามจริงนะคะ ในช่วงที่เกษตรกรขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร และแจ้งว่าจะเก็บเกี่ยวถึงวันที่ 28 ธันวาคมเนี่ยนะคะ วงเงินตรงนี้ก็คือ 18,096 ล้านบาทค่ะ แล้วก็ยังได้ออกเห็นชอบนะคะโครงการคู่ขนานไปด้วย ซึ่งวงเงินของโครงการคู่ขนานนี้ก็คือ 35,999 ล้านบาท